ฟังโฆษกประกันสังคม นางสาวลัดดา แซ่ลี้ ให้สัมภาษณ์สดทางวิทยุติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
สอบถามท่านโฆษกเลยครับ สวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณณรงค์คุณศศิธรค่ะ
ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของมาตรา
ค่ะ
สี่สิบ ที่จะไปสมัครกันได้นะครับ
ค่ะสมัครก็ต้องชำระเงินด้วยเป็นวันสุดท้ายแล้วคือเราเตือนเราเตือนผู้ประกันตนที่จะสมัครเตือนประชาชนที่จะสมัครหลายท่านแล้วว่าอย่ามาวันศุกร์นะคะเดี๋ยวหมิ่นเหม่
ครับ
ค่ะ
เอ้ยอย่ามาวันสุดท้ายนะคะเดี๋ยวหมิ่นเมเดี๋ยวสมัครไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราไม่อยากให้มาสมัครวันนี้เพราะว่าจะเป็นประเด็นถ้าไม่ได้ปุ๊บเป็นประเด็นอีกนะคะ
ค่ะ
ครับ ครับ ก็วันนี้หมดเขตตอนกี่โมงครับเนี่ยฮะ
ก็สมัครได้สมัครได้น่าจะถึงเที่ยงคืนวันนี้ค่ะ
ครับ ครับ เพื่อตอนนี้เราออกอากาศ เอ่อ ซึ่งน่าจะครอบคลุม
อืม
กรุงเทพปริมณฑลและก็จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ ท่านโฆษกครับ ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยฮะ วิธีการสมัครเป็นอย่างไร แล้วก็ใครมีสิทธิ์สมัครมาตรา สี่สิบ ได้บ้างครับ
คือจริงๆแล้วรัฐบาลประกาศหยุดสิบจังหวัดแรกนะคะ
ครับ
สิบจังหวัดแรกที่เป็นจังหวัดสีแดงที่รัฐบาลประกาศให้หยุดตั้งแต่กรกฎานะคะ
ค่ะ
ครับ
คือสิบจังหวัดในกรุงเทพมหานครเราบอกว่าให้สมัครมาตราสี่สิบภายในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ค่ะ
ครับ
แต่ก็สมัครแล้วก็ยังไม่มั่นใจก็เลยไม่จ่ายเงิน
ครับ
อา
ทางนโยบายของท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นเลยบอกว่าอย่างนั้นขยายให้จ่ายเงินได้ถึงวันที่สิบสิงหา
ครับ
คนที่สมัครภายในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ที่สมัครใหม่ก็คือภายในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมแล้วก็จ่ายเงินภายในสิบสิงหานี่ก็คือกลุ่มที่มีสิทธิ์ในสิบจังหวัด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีประกาศเพิ่มอีกระยะที่สองก็คืออีกสามจังหวัดสีแดงนะคะแล้วก็มาประกาศเพิ่มอีกสิบหกจังหวัดสีแดง
อีกสามจังหวัด ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต่อประกาศสามครั้งนะคะที่ประกาศเนี่ยทีนี้สิบอ่าสามจังหวัดกับสิบหกจังหวัดสีแดงเนี่ยทางนโยบายก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็ให้สมัครแล้วก็ชำระเงินภายในวันที่ยี่สิบสี่สิงหา
ค่ะ
ครับ
ที่จะได้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาค่ะ
ค่ะ
ครับ ครับ
ก็แปลว่าทั้งสมัครทั้งจ่ายเงินจะต้องทำให้เสร็จสิ้นภายในเที่ยงคืนวันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
มิฉะนั้นหมดสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ใช่ค่ะ
ครับ คือที่ผ่านมานี่มีการถกเถียงกันค่อนข้างกว้างขวางนะครับ กลุ่มอาชีพอิสระ กลุ่มรถรับจ้างทั่วไป พนักงานเสิร์ฟนะครับ พนักงานร้านอาหาร นักร้อง นักดนตรีนะฮะ ผู้ทำงานภาคกลางคืน ฟรีแลนซ์ อันนี้มาสมัครได้ แต่ก็มีบางส่วนที่บอกว่า ก็เรามีบัตรประชาชนอยู่ในต่างจังหวัดมาทำงานในกรุงเทพมหานคร อันนี้ขอย้ำอีกทีนะฮะ ได้ใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวนะคะคุณมาทำอาชีพอิสระที่นี่อาจจะมีถิ่นที่อยู่ที่นี่ก็ได้สมัครที่นี่ก็ได้
ค่ะ
ครับ
ถ้าถิ่นที่อยู่ที่อื่นแต่คุณมาทำคุณเป็นแรงงานอิสระคุณสามารถไปทำได้ทั่วประเทศใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
คุณอาจจะมาในจังหวัดสีแดงแล้วคุณสมัครมาตราสี่สิบในจังหวัดสีแดงจ่ายเงินในจังหวัดสีแดงคุณก็ได้อยู่แล้วค่ะ
อืม นะฮะ เพราะฉะนั้นไปดำเนินการสมัครจ่ายเงินให้เรียบร้อยนะครับ ภายในวันนี้นะครับ และเห็นว่าในส่วนของประกันสังคมเองเนี่ย อยากจะให้นอกเหนือจากสมัครแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้ เอ่อจ่ายเงินสมทบไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อเราจะได้สิทธิประโยชน์ในการประกันตนเหรอครับ
ใช่ค่ะก็คือมาตรา สี่สิบ เราเปิดให้แรงงานอาชีพอิสระเข้ามาเพื่อสู่เข้าระบบประกันสังคมเพื่อได้รับสิทธิประโยชน์ของประกันสังคม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งสิทธิประโยชน์ของมาตรา สี่สิบ เนี่ยจะ top up จากบัตรทอง
ครับ
มาตรา สี่สิบ ยังต้องใช้บัตรทองอยู่ค่ารักษาเราจะไม่คุ้มครองค่ารักษาเพราะเราเก็บเงินสมทบถูกมาก
ครับ
ค่ะ
เจ็ดบาทหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาท
ครับ
เท่านั้นนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เดือนสิงหาถึงมกราหกห้า
อืม
ครับ
ค่ะ
สิบบาทก็เหลือสี่สิบสองบาทหนึ่งร้อยบาทก็เหลือหกสิบบาทสามร้อยบาทก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็มีโทรเข้ามาเหมือนกันค่ะว่าไปชำระทางเลือกที่สาม
อืม ค่ะ
สามร้อยบาททำไมทางเซเว่นเก็บแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเราก็บอกเราลดราคาให้ตอนนี้
อ่
ครับ
นะคะลด
า
ทบให้ค่ะ
ครับครับถ้าเกิดสถานการณ์ปกติก็กระโดดขึ้นไปสามร้อยเหมือนเดิม
ค่ะ
ค่ะตั้งเราลดให้ถึงมกราหกห้าพอกุมภาเราก็เก็บสามร้อยเจ็ดสิบบาทบาทสามร้อยเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ค่ะนะ
อืมแต่ว่าสิทธิของคุณที่จะได้เนี่ยนะฮะ
ส่วนอ่า ส่วนที่คนที่มาสมัครเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้เพิ่มเติมก็คือมีทั้งเรื่องของสิทธิประโยชน์ทดแทนในเรื่องการเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตเหรอคะ
ใช่ค่ะจะทางเลือกที่หนึ่งทางเลือกที่หนึ่งจะดูแลเรื่องการที่อ่าค่าขาดรายได้ในการเจ็บป่วยเวลาไปรักษาตัวเนี่ยก็คือรักษาบัตรทอง
อือฮึ ค่ะ
ครับ
ถ้าได้พักพักในโรงพยาบาลหรือมีใบรับรองแพทย์ก็มาเบิกได้จากประกันสังคม
ครับ
แต่พอที่หนึ่งร้อยบาทจะมีเงินเก็บให้เป็นเงินบำเหน็จชราภาพในห้าสิบบาทนะคะรัฐบาลสมทบให้
ค่ะ
ครับ
แต่พอสามร้อยบาทจะมีเงินสมทบเก็บให้อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มีกรณีสงเคราะห์บุตรด้วยแล้วก็กรณีเสียชีวิตจะได้ห้าหมื่นบาท
ครับ
สองแรกจะได้สองหมื่นห้านะคะ
อืม เอ่อเราจ่ายเงินเมื่อไหร่นะฮะสำหรับมาตราสี่สิบนี้ครับ
จ่ายเงินเมื่อไหร่หมายความว่าไงคะจ่ายเงิน
เงินชดเชย
ถ้าถ้าสมัครเสร็จเรียบร้อยภายในคืนนี้ชำระเงินเรียบร้อยเป็นผู้ประกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้เยียวยาห้าพันบาทเมื่อไหร่ครับ
อ๋อเงื่อนไข จริง ทุกอย่างของประกันสังคมต้องมีเงื่อนไขในการเกิดสิทธิ์ต้องจ่ายเงินสามเดือนต้องจ่ายเงินหกเดือนต้องจ่ายเงินหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีจะมีเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์เสมอเพราะฉะนั้นเราถึงเตือนผู้ประกันตนว่าหากจะได้รับสิทธิ์จากประกันสังคมในกรณีที่เราให้สิทธิประโยชน์ไว้
ครับ
ขอความกรุณาจ่ายเงินให้สม่ำเสมอซึ่งบางคนจ่ายครั้งแรกสมัครครั้งแรกแล้วก็ไม่จ่ายเงินอีกเลยอย่าง
อืม
อ๋อค่ะ
เงี้ยค่ะก็จะมีประเด็น
ครับ
เวลาจะใช้สิทธิ์กรณีเสียชีวิตหรือกรณีทุพพลภาพ
ครับ
พอดูเงินสมทบแล้วก็ไม่ตามเงื่อนไขก็จะไม่ได้สิทธิ์ค่ะ
อ่าฮะแล้วแล้วห้าพันบาทล่ะคะ
อ๋อนะฮะ
ห้าพัน บาทก็อยู่ในเงื่อนไขที่พูดไปเมื่อสักครู่ว่าสิบจังหวัดสามจังหวัดสิบหกจังหวัดค่ะ
อืม ค่ะ
ครับครับ
ก็ทั้งหมดยี่สิบเก้าจังหวัดค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราจะจ่ายเงินห้าพันบาทให้เมื่อไหร่ฮะถ้าสมัครครบถ้วนแล้วครับ
อ่าตอนนี้เราจ่ายให้มาตราสามสิบสามไปทั้งหมดแล้วนะคะเหลือแต่ที่ตกหล่นที่อ่าที่ตกหล่นที่ที่โอนไม่เข้าก็คือไม่ผูกพร้อมเพย์บัญชีมีปัญหาบัญชีปิด
ครับ
นะ เราก็โอนให้แล้วตั้งแต่วันที่สี่
ครับ
ก็มีตกมามั่งของวันที่สี่ก็มีตกค้างมาแล้วเราก็จ่ายจะจ่ายทวนจ่ายทุกครั้งวันพฤหัสนะคะที่ตกค้าง
ครับ
แล้วเราก็มีทางทางเราก็จะอ่าตรวจสอบข้อมูลว่าเขาเป็นผู้ประกันตนอยู่ที่ไหนก็จะโทรไปหานายจ้างบอกว่าให้ลูกจ้างไปตรวจสอบบัญชีด้วยทำไมโอนเงินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้มาตราสามสิบเก้าที่เราโอนนะคะ
อืม
ก็จะมีประเด็นที่เมื่อเราโอนเมื่อวานมาตราสามสิบเก้าเนี่ยเขาไม่มีนายจ้าง
ค่ะ
ครับ
อ่า
ซึ่งบางครั้งโทรศัพท์เขาเราก็ติดต่อไม่ได้นอกจากการประชาสัมพันธ์เท่านั้น
ครับ
เมื่อวานเราแล้วก็มีที่ไม่ผูกพร้อมเพย์ตั้งประมาณอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ผูกพร้อมเพย์ที่
โอ้โห
ค่ะ
โอนไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ครับครับ
ที่โอนไม่ได้หนึ่งแสนเนี่ยไม่ผูกพร้อมเพย์เก้าหมื่นเก้าอะค่ะ
ครับ เอ๊ะ แล้วเขาจะรู้ตัวไหมฮะ แล้วก็จะแนะนำหรือว่าจะประชาสัมพันธ์เขายังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มีการประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งค่ะถ้ามีเบอร์โทรศัพท์เราก็จะแมสเสจไปที่เบอร์โทรศัพท์ถ้าไม่มีเราก็ไม่ติดต่อตามที่อยู่ที่เขาให้ไว้ที่ประกันสังคมค่ะ
ครับ ครับ ถ้ายังติดต่อไม่ได้อีกเนี่ย เขาจะหมดสิทธิ์ไปเลยไหมฮะ มีเวลา มีเวลากำหนดไว้ไหมครับ
โครงการโครงการนี้จะจ่ายถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่ะยังมีเวลาอยู่นะฮะ
อ่าฮะ
ยังมีเวลาค่ะยังมีเวลา
ถ้าถ้า เอ่อ เพื่อนๆได้กันหมดแล้ว เรายังไม่ได้อีกเนี่ย
อ่า
แสดงว่าเรามีปัญหาละ ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดอ่าก็คือตอนนี้ก็คือตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็คือผูกพร้อมเพย์หรือยังบัญชีปิดไหมบัญชีมีปัญหาไหมบัญชีมีเงื่อนไขไหมบางคนไปผูกพร้อมเพย์ของ
ครับ ครับ
อ่าถ้าสมมติผู้ประกันตนผู้ชายไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรบัญชีของภรรยาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
ครับ
อ่า
แล้วก็ประเด็นหนึ่งก็คือชื่อนามสกุลสะกดไม่ถูกต้องเพราะมาตราสี่สิบเนี่ย อ่าสมัครผ่านอสรคืออาสาสมัครแรงงาน
ครับ
อาจจะมีผลในเขียนสระพยัญชนะอะไรนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่ตรงกับทะเบียนทะเบียนราษฎร์เพราะเราโอน อ่าพร้อมเพย์
อ่าฮะ
กับบัตรประชาชนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ตรงกันก็โอนไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลต้องแจ้งให้ทางประกันสังคมเปลี่ยนให้หรือว่าชื่อไม่ถูกต้องเราก็จะเปลี่ยนให้อะค่ะขอให้แจ้งมาหรือว่าโทรมาที่สายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกหรือโทรไม่ได้ก็ท่านไปที่จังหวัด อ่าจังหวัดที่ท่านอยู่ใกล้ที่สุดค่ะเอาหลักฐานการเปลี่ยนชื่อหรือจดทะเบียนสมรสเปลี่ยนนามสกุลอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ไม่ให้ เปลี่ยนแปลงในฐานทะเบียนแล้วก็จะโอนให้ท่านทุกวันพฤหัสต่อไปค่ะ
ค่ะ
ครับครับ คือที่เราคุยอยู่เนี่ยมาตรา สี่สิบ ที่จะสมัครหมดเวลาประมาณเที่ยงคืนนี้เนี่ยนะฮะ หลังจากเนี้ยค่ำๆมาก็คงจะเป็นร้านสะดวกซื้ออย่างเดียวไหมฮะ
คือร้านสะดวกซื้อตอนนี้ก็ก็ปิดสองทุ่ม
เราบอก
เออ ใช่ ใช่ไหมครับ
เราบอกยังไงการบอกว่าอย่ามาเลยวันที่ยี่สิบสี่ให้มายี่สิบสามให้ทำให้แล้วเสร็จภายในยี่สิบสามเถอะค่ะจะเป็นประเด็นเลยยี่สิบสี่เดี๋ยวจะบอกว่าจ่ายแล้วไม่มีที่จ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่า
ซึ่งซึ่งประชาสัมพันธ์มาโดยตลอดประกันสังคมตอนนี้ออกข่าวเยอะมากและทางทุกก็มาเยอะมากแล้วเราก็ฝากทุกช่องไปว่ากรุณาเถอะค่ะหมดยี่สิบสี่ก็จะมายี่สิบสี่เลยค่ะให้มา
ครับ
อืม
สิ้นสุดถึงยี่สิบสามก็พอไหมคะจะได้เผื่อมีอะไรผิดพลาดจะได้แก้ไขทัน
ใช่ใช่คือคือหมดรายการของเราเนี่ยทุ่มตรงครับท่านโฆษกครับเหลือชั่วโมงเดียวนะฮะคุณต้องไปให้ทันนะฮะ
เหลือเหลืออีกชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับครับไม่งั้นเนี่ยโอ้โหขลุกขลักทุลักทุเลคุณเสียสิทธิ์เลย
อ่า อ่า
ใช่ค่ะแล้วจะโทษเราไม่ได้นะคะเพราะว่า
<chuckles>
เพราะว่าทุกคนเป็นหน้าที่ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง
ครับ ครับ
คือเราเราพยายามที่จะท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นท่านก็อยากจะเยียวยาให้ทุกคนที่เดือดร้อนที่มีปัญหาแต่ท่านก็ต้องช่วยตัวท่านก่อนต้องตรวจสอบบัญชีของท่าน
ครับ
อืม
ผูกพร้อมเพย์หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเนี่ยพยายามจะโอนแล้วโอนไม่ได้ส่วนมากก็ไม่ผูกพร้อมเพย์ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม ครับครับ
ส่วนใหญ่คือไม่ผูกพร้อมเพย์ค่ะ
ครับครับ อ่า มาตรา สามสิบสาม เรามีตัวเลขชัดเจนสำหรับผู้ประกันตน มาตรา สี่สิบ เนี่ย เรายังไม่รู้ตัวเลขเลยเนี่ย อันนี้เรารับไม่จำกัดจำนวนใช่ไหมครับ
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะถ้าถ้ามาตราสี่สิบเนี่ย ที่เราโอนวันนี้นะคะเราจะโอนยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ย
ครับ
เราจะโอนรวมกันที่เป็นที่มีสถานะ A แล้วก็คืออ่า ถ้าถ้าวันที่สิบวันที่สิบสาม เอ้ยสามอ่าสิบสามจังหวัด
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น A วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ครับ
ค่ะ
นะคะจ่ายเงินภายในวันสิบสิบสิงหาเราก็จะโอนตามรันตามเลขอ่าเลขบัตรประชาชนน้อยไปหามาก
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็สิบหกจังหวัดถ้าเป็น A วันที่สามซึ่งกลุ่มเนี้ยเขาไม่ได้สมัครใหม่เขาเป็น A มาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
นะคะเราก็เลยเปลี่ยนแผนที่แรกน่ะก็มี TikTok บอกว่าทำไมหนึ่งห้าศูนย์หกให้ข้อมูลไม่ตรงกับโฆษกสำนักงานประกันสังคมเราบอกว่าเอาเรามีการเปลี่ยนแผนเพราะรัฐมนตรีก็มีนโยบายบอกว่าอันไหนที่จ่ายได้ให้รีบจ่าย
อืม ค่ะ
ครับ
เราก็รีบอ่านกวาดข้อมูลที่อันไหนที่เป็นผู้ประกันตนอยู่แล้วให้รีบมาจ่ายในสามวันนี้ให้หมดและส่วนที่
ค่ะ
ขึ้นทะเบียนใหม่วันที่สี่ถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงจ่ายจ่ายอีกล็อตนึงที่ว่าให้เขาสมัครให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงกวาดฐานข้อมูลมา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะอาจจะ คนสมัครใหม่ภายในวันที่สี่เนี่ยถึงปัจจุบันนี้อาจจะตรวจเช็คไม่ได้บอกสมัครแล้วแต่ไม่ชำระเงินอันนี้ไม่ต้องตกใจถ้าท่านชำระเงินแล้วท่านไม่ต้องตกใจท่านมีสลิปของ เซเว่นอีเลฟเว่น หรือมีสลิปของหน่วยบริการที่ท่านไปจ่ายเงินนะท่านเก็บไว้นะคะ
ค่ะ
ครับ
สามารถ ยืนยันกับเราได้เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่กวาดข้อมูลของ
อ่าฮะ
การชำระในในเคาน์เตอร์เซอร์วิสของแต่ละที่มา
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าประมวลผลจ่ายให้กลุ่มนี้ก่อนเ
อ่าฮะ
ครับ
พราะว่าข้อมูลเราเต็มมากตอนนี้นะคะเพราะเราต้องจ่ายอีกเจ็ดกรณีกรณีอื่นที่เราก็ต้องโอนค่าสงเคราะห์บุตรค่าว่างงานค่าคลอดค่าเสียชีวิตทุกอย่างโอนในระบบทั้งหมดเลยเพราะเราไม่จ่ายเงินสดค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นที่เราต้องจัดคิวให้ได้ว่าจะต้องโอนวันนี้จะต้องโอนกี่ record ถึงจะทำงานคอมพิวเตอร์ถึงจะ
อือหือ
smooth ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าทางธนาคารเขาก็มี limit เหมือนกันว่าการโอนพร้อมเพย์ได้วันละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อือหือ
ครับครับ เพราะฉะนั้นคุณสมัครคุณจ่ายครบนะฮะ ได้สิทธิ์แล้วไม่ต้องห่วงว่าคุณจะไม่รับเงินเยียวยานะฮะ รอเท่านั้นเอง
ใจเย็นสักนิดสำหรับคนที่สมัครใหม่ในอ่าสิบเก้าจังหวัดสีแดงที่สมัครใหม่นะคะใจเย็นสักนิดเพราะท่านมาทีหลังนะ
ครับ ครับ
คนที่เขาก่อนก็ให้เขาได้ก่อนเพราะว่าเขาสมัครเขาเป็นผู้ประกันตนมานานแล้วแล้วเขาก็จ่ายเงินสม่ำเสมอหรือเขา
ครับ ครับ
จะจ่าย วันฟันหลอหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่ามาตราสี่สิบเนี่ยสมัครแล้วถ้าไม่ลาออกก็ยังเป็นคงเป็นผู้ประกันตนอยู่นะคะเราไม่ได้ตัดอะไรเลยนะคะแต่ถ้าจะเกิดสิทธิ์ก็ต้องนับก่อนว่าท่านมี
ครับ
ส่งเงินสมทบมาแล้วกี่เดือนอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
เราไม่ได้ตัดสิทธิ์เหมือนมาตราสามสามมาตราสามเก้าอะค่ะ
อืม ครับ ครับชัดเจนครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ ท่านโฆษกครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี